แมวชอบหนีออกจากบ้านเราจะทำยังไงดี อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าแมวเนี่ยมันมีสัญชาตญาณของความเป็นอะไรของความเป็นแมวป่าถูกป่ะบรรพบุรุษของมันเนี่ยคือเสือคือสิงโต มันจะมีสัญชาตญาณของการล่าของการที่ได้จับเหยื่อได้ฆ่าเหยื่อ แล้วก็ได้กินแล้วหลังจากนั้นก็ทำความสะอาดร่างกายตัวเองแล้วก็นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าวันๆมันอยู่แต่บ้านแล้วมันเอาแต่กินนอนกินนอนกินนอนเนี่ยมันก็จะเริ่มอะไรมันก็จะเริ่มเครียด แล้วถ้ามันไม่ได้ปลดปล่อยเนี่ยมันก็จะพยายามหาวิธีการทำไมออกจากบ้านนั่นแหละมันเป็นการอะไรมันเป็นการคลายเครียดของมันนะคะเพราะวิธีถ้าสมมติเราอยากที่จะให้มันอยู่ในบ้าน แล้วบ้านเราดันสะอาด เราไม่ได้มีแบบว่าแมลงสาบเยอะ <laughs> ให้มันจับหรือเราไม่ได้มีหนูมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะทำยังไงวิธีการคืออะไรคือเราต้องเล่นกับแมว กระโดด attack attack พยายาม โจมตี ไอ้นี่เนี่ยเราก็เล่นกับมันแบบเนี้ยมันก็จะได้อะอะไรอะ ออกกำลังกายนะคะ